สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอ่านเรื่อง อัจฉริยะผู้สูญเสียศักยภาพ ตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ปีศาจ ฝากกด ซับสไครบ์ ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ ไปเริ่มกันเลย ประมุขแย่แล้วครับ พันธสัญญาของผู้อาวุโสทั้งหลายกลับสลายไป หืม ใบวิญญาณของพวกเขาเริ่มที่จะสลายไป แสดงว่าพวกเขาต้องบาดเจ็บหนัก อยู่ดีๆ องค์หญิงก็สามารถต่อกรกับพวกเขาพวกของเราได้ ข้าเกรงว่าพวกเราคงสู้กับพวกมันต่อไปไม่ได้แน่ อะไรนะ เป็นไปไม่ได้ พวกนั้นเพิ่มพลังวิญญาณด้วยยาเทพโอสถของพวกสมาคมพวกนั้นไป ยังไม่สามารถต่อกรกับเจ้าพวกนั้นได้อีกหรือนี่ จัดการพวกมันซะ ทำยังไงกัน พวกมันพลิกสถานการณ์นี้ได้ยังไงกัน เว้อ นี่มันปีศาจ พลูเผาหมดเลยนะครับ อากร้อนเหลือเกิน อาก ยาฮู ในที่สุดเราก็ชนะจนได้ เจ้าหนูนั่นพลังเพิ่มขึ้นมากเอาเลยนะเนี่ย อะ เปลง ใครกันที่บังอาจมาทำกับนิกายเมฆครามของข้าแบบนี้ เคียกเคียก ไม่คิดเลยนะว่าจะเกิดข้อบกพร่องได้แบบนี้ นี่ต้องเป็นฝีมือเจ้าเสี่ยวเอี้ยนนั่นแน่ ดี ในเมื่อมันกลับมา ข้าจะส่งมันกลับสู่นรกอีกครั้งให้ดู เคียกเคียก หากนี่เป็นฝีมือของเสี่ยวเอี้ยนจริงๆ เรื่องนี้ข้าคงไม่สามารถช่วยเจ้าได้นะ เคียกเคียก เรื่องของเจ้าอย่าได้ลืมข้อตกลงของเราเด็ดขาดไม่เช่นนั้น ข้าผู้นี้จะมากำจัดเจ้าทิ้งไปอีกคน รับคำสั่ง ข้าให้ถอยกำลังกลับมาก่อน หากเมฆครามยังอยู่ในที่แห่งนั้นอาจจะตายอย่างไร้ประโยชน์ ให้พวกเขากลับขึ้นสู่ที่ของเราและทำและห้ามอนุญาตผู้ใดลงไปโดยไม่รับอนุญาตเด็ดขาด เพราะต่อไปนี้ ที่แห่งนี้จะไม่มีผู้ใดมีชีวิตอยู่ ครับ เจ้าหนู ฮ่าฮ่า หายไปนานเหลือเกิน ตั้งสองปีเชียวนะ โอ้ คอข้า ฮ่าฮ่า ตาแก่ไผ่หัวตรง ท่านพี่หยาเฟยหยาเฟย พวกท่านสบายดีกันสินะ ปีนี้ครอบครัวของข้านั้นถูกจับตามองและถูกต้อนจากพวกนิกายชั่วช้านั่น แต่ได้พวกท่านคอยช่วยเหลือ แบบนี้เสี่ยวเอี้ยนผู้นี้ซึ้งใจยิ่งนัก เจ้าบ้าพูดอะไรไร้สาระอยู่ได้ ตึง โดนเตะไปเลยนะครับ แอก ว่าแต่ว่าเจ้ายังจำสัญญาที่ให้ไว้กับข้าได้อยู่หรือเปล่า ไม่ลืมมันไม่ใช่หรือไม่ ไม่ลืมจ้า ข้าไม่ลืมมันหรอก ว่าแต่ท่านปล่อยข้าได้หรือยัง โอสถครอบจักรวาลชนิดปรับปรุง กินเจ้านี่ไปรับรอง จะไม่มีผลข้างเคียงใดๆแบบที่แบบที่แล้วแน่นอน ดีมากเจ้าหนูของข้า ไม่เสียแรงที่ไว้ใจแบบนี้ ในที่สุดข้าก็จะได้กลับสู่ กลับมาสูงดังเดิม และหล่อเหลาเช่นเดิมเสียที กล้ามเนื้อที่งดงามร่างกายที่มีหนวดเคราเอ้ย ข้าคิดถึงมันเหลือเกิน กินเข้าไปแล้วนะครับ หยับจากนิ้วข้า ยาข้า ยาของข้าหายไปไหนกัน เมื่อกี้อยู่ในมือแท้ๆ อา ขนมนี่ช่างดูน่ากินเสียจริง ละละราชินีเมดูซ่า อะไร ข้าอยากได้มันมีอะไรหรือเปล่า นั่นมันยาที่จะช่วยให้ข้ากลับมาสูงเหมือนเดิมนะ โฮโฮ เอาหน่าท่านพี่ ท่านอยู่ร่างเด็กแบบนี้ไปอีกสักพักหนึ่ง ดีจะตายไป ข้ายังรู้สึกว่า ข้าเด็กตามท่านไปด้วยเองนะครับ ที่ข้าอยาก ที่ข้าขอยากับเจ้า ข้าไม่เคยได้ แต่กับเจ้าเปียกนี่เจ้ากลับทำให้มันล่วงหน้าแบบนี้หมายความว่ายังไงกัน เปล่าครับท่านราชินี สองวันต่อมา ณ ห้องประชุมในฮอลล์ ตอนนี้ตระกูลของข้าและพวกนิกายเมฆครามมิอาจอยู่ร่วมกันได้โดยแผ่นดินเดียวกันได้อีกแล้ว การที่พวกท่านเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแบบนี้อาจจะต้องได้ทำสงครามกับพวกมันแน่ๆ อย่าคิดว่าพวกตระกูลเสี่ยวจะโดนเป็นเป้าหมายในตอนนี้เลย ตอนนี้พวกเมฆครามนั่นมันเหิมเกริมกว่าแต่ก่อนมากนัก ถูกต้องตอนนี้พวกมันชักจะไปกันใหญ่แล้ว ล่าสุดพวกมันคิดจะมาทำลายเมืองที่สำคัญอย่างเมืองที่เจ้าหญิงอยู่อีกด้วย ดี ตอนนี้พวกเราก็เป็นพันธมิตรหนึ่งเดียวกันแล้ว อีกไม่นานพวกมันต้องได้เจอกับพวกเราอีกครั้งแน่ เสี่ยวเอี้ยน เจ้าอย่าประมาทไปหน่อยเลย ปีนี้พวกนิกายเมฆครามนั่นแตกต่างกว่าแต่ก่อน พลังของพวกมันล้วนขึ้นมาอยู่ในระดับกษัตริย์อย่างรวดเร็วจนคาดเดาไม่ได้ ข้าว่าพลังพวกนี้ที่ได้มาต้องมาจากพวกเบื้องหลังเรื่องพวกนี้แน่ เจ้าอย่าคิดประมาทจนเกินไปล่ะ อืม ข้าคิดว่าพวกมันน่าจะมาจากกลุ่มหอวิญญาณ หอวิญญาณเหรอ ใช่แล้ว พลังและความแข็งแกร่งของพวกมันนั้นเต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งความชั่วร้าย ข้าได้ยินมาว่าพวกมันอยู่เบื้องหลังประวัติศาสตร์ของผู้แข็งแกร่งมาตลอด บางทีพลังที่แข็งแกร่งขึ้นของพวกอวินหลันนี้อาจจะมาจากพวกมันที่อยู่เบื้องหลังก็เป็นได้ แต่อย่าเพิ่งกังวลจนเกินไป เมื่อถึงเวลานั้นข้าได้เตรียมแผนเอาไว้แล้ว นอกจากก่อนนอกจากนี้ก่อนหน้าที่สงครามจะเกิด พวกนิกายอวินหลันเพิ่มพลังความแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากบางที ความลับของพวกมันนั่นอาจจะใช้ไพ่อาจจะใช้ไฟพลังชีวิตเป็นรากฐานของพลังที่พวกระดับจักรพรรดิมักจะใช้เพื่อควบคุมมันอีกที สรุปได้ว่าพวกเราควรไปโฟกัสไปที่ผู้นำของมันคืออวินซาง ข้าคิดว่าพวกมันต้องเปิดแผนที่เมืองแม่น้ำในโบราณแน่ๆ พวกเราไม่อาจรู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นเช่นไรบ้าง เรื่องนี้ข้าก็ได้ข่าวคราวมาเหมือนกัน แต่ยังไม่แน่ชัดเท่าไหร่นัก แต่ข้าเพิ่งได้รับจดหมายมาดูเหมือนว่านี่จะเป็นบัตรเชิญสู่งานแต่งของหยุนจี้ อะไรนะ งานแต่งพวกเมฆครามมีอะไรแบบนี้ด้วยหรือ หรือว่าพวกเขาจะเหงาจนต้องหาอะไรแบบนี้ทำ หยุนจี้คือเจ้าสาวและนางก็เป็นประมุขของนิกายวินหลัน อะไรนะ น้ำหยดลงหินทุกวันหินยังกร่อน บางทีกู้เหอกู้เฮ่ออาจจะถูกชะตากับพี่หลินจี้ก็ได้ แต่ยังไงซะพวกเราคงไม่สามารถเข้าร่วมงานของพวกเขาได้หรอก ถูกชะตาบ้านแกสิ เป่งโดนเขี่ยหัวไปเด้อครับ เจ้ารู้หรือไม่ว่าหยุนจี้ที่พวกเรารู้จักนั่นเป็นคนยังไง ข้ารู้ว่านางน่ะเป็นคนที่ชอบการต่อสู้และความยุติธรรม นางคงไม่มีวันมารู้สึกรักใคร่ในสำนักนั่นหรอก หรืออย่างว่าประมุขอวินหลันนั่นก็ไม่ได้ปรากฏตัวมานานแล้ว บางทีนี่อาจจะเป็นแผนของอวินซางที่กักตัวนางเอาไว้อยู่ก็เป็นได้ ว่าไงนะ แผนของอวินซางงั้นเหรอ ทำไมท่านไม่เอาเรื่องนี้มาบอกข้าเร็วกว่านี้ล่ะ ข้าว่านี่อาจจะไม่ใช่ความสมัครใจของนางหรอกนะ น่าจะเป็นแผนล่ออะไรบางอย่างเสียมากกว่า กู้เฮ่อเป็นถึงยอดนักปรุงยาระดับหก เพียงแค่กู้เฮ่อเอ่ยปาก ยอดฝีมือทั้งสิบของพวกเขาก็คงสามารถลงมือเพื่อเขาได้อยู่แล้วล่ะ สกปรกยิ่งนัก ตั้งแต่ข้าเรียกนางว่าพี่ ข้าก็ไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมาใช้เธอเป็นเครื่องมือทางธุรกิจแบบนี้เด็ดขาด เมฆคราม เจ้าชอบมันหรือเปล่า จุดจุดจุด ท่านประมุข ข้าเข้าใจความรู้สึกของท่านนะครับ ถ้าถ้าหากท่านไม่ชอบท่านก็น่าจะปฏิเสธมันได้นี่ ข้ารู้ว่าเจ้าไม่อยากแต่งงานอะไรแบบนี้กับข้า แต่ว่านี่มันเป็นสิ่งที่ข้าได้ตัดสินใจแล้ว และสาเหตุที่เจ้าไม่อยากแต่งงานก็เพราะเจ้าเสี่ยวเอี้ยนนั่น เจ้าชอบมันมากขนาดที่ไม่อยากแต่งงานกับข้าเลยใช่ไหม เป่ง อะไรนะ เสี่ยวเอี้ยนเหรอ เจ้าหันหลังให้กับให้กับท่านอาจารย์แล้ว ท่านคงไม่มาสนใจเจ้าอีกต่อไป ทำไมเจ้าต้องขัดขืนอะไรแบบนี้ด้วย กู้เว่อ ข้าว่าเจ้ากำลังเข้าใจผิดไปกันใหญ่แล้ว ทุกสิ่งที่ข้าทำนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับเสี่ยวเอี้ยนคนนั้นเลย แต่นี่เพื่อรักษาคุณธรรมแต่ดั้งเดิมต่างหากล่ะ เอาล่ะ การแต่งงานนี่เป็นเหตุเป็นเหตุผลหลักของท่านประมุขอวินซาง ข้าจะไม่มายอมแพ้แต่ต้นๆหรอก ข้าแนะนำให้ทำตัวนิ่งไว้จะดีกว่านี้ ก็เพื่อปกป้องตัวเจ้าเองด้วย ไม่ช้าก็เร็วนี้ เจ้าจะเข้าใจความคิดของข้าเอง ก็จบตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย